พี่แดง ดี
เฮ้ยกูอยู่นี่
ครับพี่ผมขอยืมเงินสัก
สองหมื่นกันเหรอ
ยี่สิบบาทครับ
งั้นก็ได้
ครับ
ขอชื่อบ้าน ชื่อชั้น ชื่อห้อง แล้วก็ใส่ชุดพละเมื่อไหร่ เรียนสังคมกี่โมง และ เข้าห้องน้ำตอนไหน
พี่
และ
ได้เปลี่ยนพี่
เฮ้ย
พี่
ไปไหน
เปลี่ยนพี่
เฮ้ย
มึงก็เปิดดูบัญชีด้วยเปิดดูบัญชี เงินสิบล้อ มึงหานานจังเลย
ศรีสวัสดิ์ เงินติดล้อเหรอ